สวัสดีค่ะ
เอาเลยช่างมันเอาถ่ายยัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พบกับผมสองคนอีกแล้วครับ เช่นเคยกับช่วยไปเรื่อย <laughs> เดี๋ยววันนี้มาเยี่ยมเคสของป้าเนาะแกน่าจะป่วยปะ
ลูกชายแกป่วย
อ๋อลูกชายแกอ๋อลูกชายนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่านะขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับครับผม
อืม
เชิญจ้ะ
ครับ
แล้วอันนี้ขายหลานหรือว่า
หลาน
<laughs> ลูกหลานเยอะนะ
อันนี้ลูกสาวที่ป่วยนี่คือเขาเป็นลูกสาว
อ๋อนี่ผู้หญิงใช่ไหมครับ
อ๋ออันนี้ลูกสาว
ลูกสาวจ้ะ
อ๋อนี่พ่ออ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้พี่อะไรครับเนี่ย
ชื่อเล่นก็ชื่อติ๊ก
อ๋อพี่ติ๊กเหรอ
จ้ะจริงๆก็ชื่ออรวรรณไอ้วิลาวันไอ้อรวรรณจ้ะ
เป็นอะไรครับเนี่ย
เขาที่แรกว่าหมอเขาบอกว่าเป็นไอ้นี่ติดเชื้อในกระแสเลือด
อ๋อขอโทษนะพี่นะขอถ่ายรูปหน่อยนะ
จ้าจ้าจ้าเชิญจ้ะ
หรือลุกไม่ได้เลยเหรอครับหรือยังไงอ๋อ
ไม่ได้ลุกไม่ได้เลยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย แต่ลูกเขาคนเล็กก็ลูกสาวเขาคนที่มีลูกอ่อน
อืม
เป็นมานานไหม
ไอ้เป็นอะเป็นมานานแล้วแต่เวลานอนติดเตียงมันนี่5 เดือนแล้วค่ะ
อ๋อเป็นเพิ่งก็คือแบบลุกไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
ใช่5 เดือนแล้วที่ทำอะไรไม่ได้
อืม
ช่วงนั้นก็ลุกได้ไปได้อยู่ไป
ตอนนี้เราอยู่เส้นอะไรนะ
อันนี้ถนนสาย304เส้นนอกกับเส้นในมันเป็นถนนส่วน
วัดอะไรครับแถวอ๋อเราอยู่แถววัดทุ่งประพาสเนาะ
วัดบัวพาด บัวพาดจ้ะ
มาเยี่ยมพี่ติ๊กเนาะพี่ติ๊กวันนี้ นอนอย่างเดียวเลยลุกไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
อืม นอนอย่างเดียวตอนนี้
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
แต่ยังพูดอะไร
อืม คือพูดรู้เรื่องใช่ไหมครับ
ได้รู้เรื่องจ้ะ
อ๋อคุยรู้เรื่องนะ <laughs>
อืม
เดี๋ยว
เพราะนั้นใส่เสื้อสีชมพู
ยังมีคนช่วยเหลือไง
ยังไง
อืม
อยากให้
อันนี้ก็ยังมีคนดูแลใช่ไหมครับหรือ
มีกี่คน
ก็
ว่า
ดูแล
ไม่ใช่พูดถึงหน่วยงานหน่วยอะไรมีมันช่วยมาอะไรไหม
ยังไม่มียังไม่มี
ยังไม่มี
ไม่มีเนาะ
ยังไม่มี
แล้วอย่างแพมพงแพมเพิร์สอย่างเงี้ยคือใช้บ่อย
ใช่เราซื้อเองแล้วก็เพื่อนๆเขามาเยี่ยมเพื่อนเขาก็ซื้อให้
อ๋อ อืม
แต่เพื่อนแม่เขามาเขาก็ซื้อให้อย่างเงี้ย
อืม
ปกติก็ช่วยกันซื้อสองคนแม่ลูกนี่แหละ
อืม
คนใส่เสื้อแดงก็ลูกสาวก็อันนี้เป็นแม่
อันนี้ เป็นแม่ของคนนั้น
อ๋อเป็นแม่ครับแม่คนนี้
ใช่ อันนั้นเป็นลูกคนทุกปีเขาคนใส่เสื้อสีแดงเขามี
อ๋ออันนี้คือลูกพี่สาวพี่ติ๊ก
เป็นลูก
มีกี่คนครับลูก
ลูกเขามี5 คนทีนี้เขาเลิกลากันไปเขาก็ลูกเขาไปอยู่
กับพ่อ
กับพ่อเขาอยู่พนม
อืม
ก็โตแล้วล่ะ
ครับผม
กำลังโตกำลังเรียน
ตอนนี้ก็คือมีลูกสาวคนเดียวที่อยู่ด้วย
สองไอ้คนน้อยคนหนึ่งน่ะไอ้ใส่เสื้อสีชมพู
โอสองเอยคนเล็ก <laughs> คนเล็กใช่ไหม
อืม
ไอ้นั่นเราช่วยเป็นเพื่อนมั่งเช้ามาอะไรมา
นั่นน่ะ
อ๋อ
ช่วย
นี่ใช้บ่อยไหมครับแพมเพิร์สเนี่ยน่าจะบ่อยนะ
อืม
เนาะ
ทุกวันเนี่ยวันละ2 ตัวเช้าเย็น
อ๋อ
เช้าเย็น
ก็คือยังไม่มีใครมาช่วยมาอะไรเลย
ยังจ้ะ
อ๋อแล้วนี่รู้จักพี่นันได้ไงครับหรือว่าเขาติดต่อหรือยังไง
ไอ้หลานมันติดต่อให้
อืม
หลานติดต่อ
แต่ แล้วมีอะไรที่ต้องใช้ประจำ ที่มันสิ้นเปลืองเยอะที่สุด
อืม
ก็คือแพมเพิร์สมั่ง
มีแพมเพิร์สอย่างเดียว
แพมเพิร์สก็พวกแป้งพวกนมอะไรเงี้ยอย่างเขาอยากกิน
ไม่ได้
กินข้าวไม่ได้
อ๋อคืนนี้ก็คือกินนมอย่างเดียว
นมอย่างเดียว
กินนมแบบไหนครับ
กินนม
นมเปรี้ยว
อ๋อ
อ๋อนมไอ้นมพวก เป็นนมกล่องนมอันนี้ใช่ไหม
อืม
นมพวกงัวแดงอะไรอย่างเงี้ยนะ
เป็นกล่องอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
เราก็ต้องใช้เงินใช้อะไร
นมจืดตัวนมหวาน
ครับ เป็นหวานไหมหวานหวานใช่ไหมนมจืดก็กินได้หมดเลย อ๋อจืดกินไม่ได้ อ๋อ
โอเคโอเค
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่นันเขามาจัดการให้ถ้าเป็นเรื่องนมหวานอย่างเดียวนะ <laughs> ไม่ต้องเอามานมจืดอ่ะ
โอ้ทางนี้ใช่ป่ะที่คุยกับโอ้เพื่อนติดต่อก็เพื่อนเขามาเยี่ยมกับเพื่อนนั่นแหละที่เขาซื้อแพมเพิร์สมาให้
นะครับ เดี๋ยว
อ
เพื่อืนกันเขาเป็นเพื่อนกับป้า
ม
ผมขอบัตรนะครับ
บัตร
บัตรขอคนป่วยครับ
ไอ้เต้ไปเอากระเป๋าตังค์ย่ามาไปเอากระเป๋ามา
ขออนุญาตถ่ายรูปเลยนะพี่ติ๊ก
ได้ เชิญเลย
อยากช่วยเหลือสักหน่อยนะ
เก็บบุหรี่กับ
ไปแล้วนะครับ
ใช้เล็กแหละ
ครับ
ใช้เล็กแหละ
แล้วก็ตอนนี้ก็ได้
M นะ
มาเยี่ยมพี่ติ๊กก็ได้เอาแพมเพิร์
เอ็มน่าจะได้
ก็ได้มันก็ถ้าเกิดใส่ไม่ได้มันก็
M นะ
สมาให้
ต้องผูกเอาเพราะว่าอันนี้ก็ยังต้องผูกเอาเลยนี่
มาฝากไว้ก่อนเพราะว่ามาดูมาเยี่ยมเพราะว่าเราไม่รู้ว่า
ที่แรกเราไม่เอากางเกงกันว่ะ
พี่ติ๊กเขา ต้องการใช้อะไรเยอะ
กางเกงที่ซ้อนทับใช่
ใช่
เดี๋ยว
กางเกงอ่ะ
ต่อไปวันหน้าก่อน
กางเกงดำอ่ะ
เดี๋ยว
ครับวันหน้าเดี๋ยวเอานี้มาให้
เราเอามาวันหลังเนาะ
เออ
เดี๋ยวมาดูมาสอบถามก่อน <laughs> เพราะไม่รู้
มันมีกางเกงทับ
อืม
เหมือนกันพี่นันเขาก็ ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นนะ ยังไม่ได้เจอก็เพิ่งมาเจอด้วยกัน
ครับผม
จ้ะ
วันนี้เราเอาแพมเพิร์สมาให้ก่อนเนาะ อันนี้คือต้องการใช้เยอะที่สุดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอะไรที่ต้องการใช้อีกก็คือมีนม
มีนมมีเพื่อ
มีแพมเพิร์สเนาะ
ตังเล็กๆน้อยๆพอเดี๋ยวเวลาก็ซื้ออยากกินข้าวผัดข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ตรงก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่เขากินได้ไม่เยอะ
ครับ ก็คือตอนนี้ยัง ทางรัฐทางอะไรก็มีช่วยอยู่ไหมครับหรือว่า
ก็
มีแค่เป็นเงินคนพิการ
มัน ไม่คนพิการไม่ทำ บัตรสวัสดิการเดือนละ
อ๋อ
จริงจริงๆแล้วทำคนพิการได้นะเนี่ยแต่ต้องไปให้ทางโรงพยาบาลออก
200น่ะ
ได้
ให้
อืม
ใช่ อ๋อคือยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำ
ต้องให้โรงพยาบาลเขาออกใบให้
อ๋อ แต่ยังว่าเนาะมันไม่ค่อยมีเวลาไปเนาะมันไม่มีรถไม่สะดวกไป
ใช่
มันไม่สะดวกเรื่องรถแล้วเขาเองเขาก็ไปไม่ได้
เอาแล้วนี่ไปหาหมอไปยังไงครับ
เอารถร่วมไป
นะอ๋อก็คือโทร
ตอน ที่ไปหาหมอใช่เอารถร่วม
ขึ้นโรงพยาบาลขึ้นโรงพยาบาลไหนก็บิน
ต้องไปบ่อยไหม
ไป
เสียโพด
ปราจีน
ประจีน
ปราจีนโรงพยาบาลใหญ่เข้าครั้งแรกก็ศรีมหาโพธิ์ก่อน
ครับ
ศรีมหาโพธิ์ก็ต้องต่อปราจีนไปเลยส่งปราจีน
ใช่ แล้วจะไปอีกทีตอนไหนอ่ะ
นี่ครั้ง ไม่ได้ไปแล้วหมอให้มาพักฟื้นที่บ้าน
อ๋อนี่คือหมอเขาไม่ให้ไปไหนแล้ว
ไม่ต้องไปแล้ว เพราะไปมาแล้ว
ไม่ถ้าเกิดไปจะได้คุยเขาเรื่องบัตรคนพิการไง เราจะต้องติดถามเพราะว่าทางโรงพยาบาลก็จะต้องเป็นคนออกให้เรา
ใช่อันนี้หมอเขาก็ไม่ให้ไปแล้วเขาบอกพักฟื้นที่บ้าน
แล้วช่วงนี้ก็ วันนี้ก็ด้วยเนาะ เดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ร้อนอีก
อืม
<laughs> ลำบากอยู่ลำบาก
ใช่
ลำบาก
อากาศก็ร้อน
หลังคาเวลานั่นมาถ้าฝนแรงมาก็รั่วเป็นบางครั้งเหมือนกันนั่นแหละ
รั่วไหม ครับ
รั่วถ้าฝนแรงๆสาดมันก็รั่ว
ซาแล้ว
สาดก็เอาผ้านี่บัง
ปกติแกนอนอย่างนี้ตลอดใช่ไหม
ผ้า แต่ก่อนนี่นอนอยู่ในบ้าน
ครับ
ทีนี้ร้อนร้อนแล้วทีนี้บวกกับมันมืดด้วยไงก็อยากเห็นผู้เห็นคนก็เลยเอามานอนข้างนอก
แมงวัน
ทีนี้ก็ต้องกางมุ้งให้ตลอด
อันนี้ก็ยังพอมีใช้ของใช้ยังพอเหลือนะ
กางมุ้ง พอมีใช้อยู่
แต่ก็ว่าก็ขาดเยอะนะพูดถึงนะ
ขาดเยอะแหละ ใจมั่งอะไรมั่ง
เฮ้ย
เจ็บไข้ได้ป่วยนี่
แต่ละเคส
ใช่ครับ
โอ้
ครับผมสุดท้ายก็ถ้าใครอยากร่วม อยากบริจาคหรือว่าเป็นสิ่งของนะเป็น อะไรก็แล้วแต่ พวกนมก็จะเป็นพวกโอวัลตินเนาะนม รสหวานพวกวัวแดงก็ได้ หรือ สนใจยังไงก็ ทักแชทหาผมหรือว่า inbox โทรหาผมก็ได้เดี๋ยวผมลงรายละเอียดให้นะ สำหรับคลิปนี้ผมกับทีมงานช่วยไปเรื่อยแล้วก็พี่ติ๊ก ก็ให้พี่ติ๊กเขา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะดู ผมเห็นแล้วผมก็ <laughs> พูดไม่ออก <laughs> โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะถ้า เป็น
เห็นไหม
ช่วยเป็นอีกทางหนึ่งสำหรับการทำคลิปของพวกผม เพราะว่า ส่วนหนึ่งที่ทำก็ทำด้วยใจครับไม่ได้ หวังผลประโยชน์อะไรก็อยากช่วยได้ที่เราช่วยนะ ครับผม สำหรับคลิปนี้เราทุกคนแล้วก็พี่ติ๊กก็ ลาไปก่อนแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ติ๊กสู้ต่อไปครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาของมาให้พี่ติ๊กอีกทีหนึ่งนะ
ครับผม
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ครับผม
จ้า